ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน โดยโค้ชฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ แมนยูจ่อปิดดิวฟานเดอร์บิกผ่านตรวจร่างกายแล้ว โดยกันนี้ตอนนี้ฟานเดอร์บิชนะหัวมิดฟิลด์ดาวดังของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมนะฮะจ่อเต็มที่กับการเป็นสมาชิกใหม่ของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะล่าสุดเจ้าตัวผ่านขั้นตอนการตรวจร่างกายเป็นที่เรียบร้อย โดยกันนี้ตอนนี้ฟานเดอร์บิกกองกลางตัวเก่งของทางอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมได้ผ่านขั้นตอนการตรวจร่างกายกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะตามการรายงานจากฟราบิซิโอ โรมาโนนักข่าวกีฬาชื่อดังสกายสปอร์ตเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา โดยกันนี้ฟานเดอร์บิกนะมีข่าวเกี่ยวโยงกับทางปีศาจแดงอย่างหนักตลอดช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมานะฮะและก็ล่าสุดเจ้าตัวขยับเข้ามาใกล้การเป็นสมาชิกใหม่ของในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเต็มทีแล้วหลังผ่านการตรวจร่างกายเป็นที่เรียบร้อยที่ประเทศฮอลแลนด์โดยคาดกันว่าดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์นั้นวัย สาม ปีรายนี้จะย้ายร่วมก๊วนแมนยูด้วยสัญญายาวถึง ห้า ปีกันเลยทีเดียว สำหรับค่าตัวของทางฟานเดอร์บิชนะฮะตามรายงานระบุเลยว่าเบื้องต้นนั้นอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาทบวกกับโบนัสอีกประมาณ ห้า ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทกันเลยทีเดียวเอาละผมเหลือเวลาแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ผ่านมาแล้วนะครับผมอีกหนึ่งวันและวันนี้จะต้องได้บทสรุปนะฮะว่าจะได้หรือไม่ได้เขานะครับผมต้องรอลุ้นต่อไปนะฮะในวันนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ แฟนจะประท้วงไหมแมนยูเล็งขายลินการ์ดแล้วก็เปเรล่า โดยกันที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเล็งที่จะปล่อยไอ้แจ้เจสซี่ลินการ์ดกับทางอันเดสเปเรล่าออกจากทีมไปหลังสโมสรกำลังจะได้ตัวดอนนี่ฟานเดอร์บิกมาเสริมแกร่ง โดยเหตุผลก็เพราะแผงมิดฟิลด์ของทีมมีเยอะจนล้นนะฮะฉะนั้นจึงต้องเคลียร์พื้นที่และหวยก็มาออกที่สองแข้งดังกล่าวนั่นเอง โดยกันนี้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมจะขายไอ้แจ้มหาเทพเจสซี่ลินการ์ดกับทางอันเดสเปเรล่า สองกองกลางคนนี้เพื่อจะได้เปิดทางสำหรับดอนนี่ฟานเดอร์บิกมิดฟิลด์เชิงสูงชาวดัตช์ที่กำลังจะย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงในเร็ววันนี้ โดยกันนี้ทางเรดเดวิลก็ได้จะปิดดีลคว้าตัวฟานเดอร์บิกจากอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมโดยสื่อรายงานมาว่าค่าตัวของนักเตะน่าอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณราว หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทและหากทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์แบบนะฮะดาวเตะเลือดดัชคนนี้จะเป็นแข้งรายแรกที่ย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ด้วยเหตุนี้เองโอเล่ กุนนาร์ โซลชาผู้จัดการทีมชาวนอร์เวย์จะเป็นจะต้องมีเคลียร์พื้นที่ตำแหน่งกองกลางออกไปฉะนั้นหวยก็เลยออกไปที่ไอ้แจ้เจสซี่ลินการ์ดกับทางเปเรล่านะฮะที่คาดว่าจะโดนขายทิ้งเนื่องจากผู้เล่นในแผงมิดฟิลด์ของทางแมนยูนั้นมีเหลือใช้จนล้นทีมหากได้ฟานเดอร์บิกมาเสริมแกร่งนั่นเอง สำหรับในปัจจุบันแผงกองกลางของทางแมนยูนั้นมีทั้งปอล ป๊อกบา บรูโน่ เฟอร์นันเดส เฟร็ด เนมันยา มาติส สกอตแม็กโทมิเน่และก็ควรมาต้าฉะนั้นหากได้ฟานเดอร์บิกมาร่วมทัพคงจะเป็นเรื่องยากนะที่เจ้าแจ้เจสซี่ลินการ์ดกับทางอันเดสเปเรล่านั้นจะสอดแทรกขึ้นมาอยู่ในทีมได้นั่นเอง ทั้งนี้ก็มีรายงานเพิ่มเติมมาว่าโซชายังไม่หยุดช็อปเพียงแค่นี้ เพราะเขายังคาดหวังจะหาผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟปีกขวา และกองหน้าอีกอย่างละหนึ่งคนมาร่วมทัพก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะรอบแรกในช่วงซัมเมอร์นี้จะปิดตัวลงในวันที่ ห้า ตุลาคมนี้อ่านะผมเป็นว่างานนี้ตลาดซื้อขายก็ยังอีกยาวไกลนะฮะจะปิดตัวลงก็อีกทีก็วันที่ ห้า ตุลาคมนี้อย่างแน่นอนครับก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ฉีกสัญญาให้ สาม ล้านปอนด์แมนยูวางแผนคว้าตัวอูปาเมกาโน่รายต่อไป โดยกันนี้สื่อยักษ์ใหญ่พร้อมใจการันตีแมนยูนะครับผมร่วมวงล่าอูปาเมกาโน่เสริมแนวรับพร้อมค่าสัญญาให้ สาม ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว โดยกันนี้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่แห่งเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาจะคว้าตัวดาโยอูปาเมกาโน่เซนเตอร์แบ็กของทางแอร์เบไลป์ซิกทีมแกร่งในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันมาร่วมทีมต่อจากดอนนี่ฟานเดอร์เบกมิดฟิลด์ตัวเก่งจากทางอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมที่ใกล้จะเปิดตัวกับทางปีศาจแดงอย่างเป็นทางการแล้ว โดยตามการรายงานของทางเดลี่เมลและก็ อี เอส พี เอ็น สื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาระบุเลยว่า ดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้เหลือสัญญากับต้นสังกัดแค่ปีเดียวเท่านั้นและกำลังจะได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำทั่วทั้งยุโรปทั้งบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดบาเยิร์นมิวนิกและก็อาร์เซนอลในขณะที่ปีศาจแดงกำลังวางแผนที่จะคว้าตัวกองหลังดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสคนนี้มาเสริมแนวรับเป็นคู่หูรายใหม่ของแฮร์รี่แม็กไกวร์เนื่องจากเวลานี้มีเพียงแค่วิกเตอร์ ลินเดเลิฟและก็เอริกไบยี่เท่านั้นที่รับโอกาสแต่ก็ยังไม่ทำผลงานได้ไม่คงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นัก ทั้งนี้อูปาเมกาโน่นะครับผมมีค่าสัญญาอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์แต่ตัวเลขจะลดลงเหลือเพียงแค่ สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์เท่านั้นหากเซ็นสัญญาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ล่าสุดเจ้าตัวเพิ่งจะถูกดิดิเย่เดชองนายใหญ่ทีมชาติฝรั่งเศสเรียกตัวจากทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรกชุดจะทำศึกยูฟ่าเนชั่นแนลลีกกับทางสวีเดนและก็โครเอเชียอ่านะผมเป็นว่าลายต่อไปนะฮะที่แมนยูปักหมุดเอาไว้ก็คืออูปาเมกาโน่นั่นเองครับโอ้โหต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ รุ่นพี่มาเองเลยฟันชูฟันเดอร์บิกคู่ควรกับแมนยู โดยกันนี้ราฟาเอลฟันเดอร์ฟาชนะผมอดีตมิดฟิลด์คนดังระบุเลยว่าดอนนี่ฟันเดอร์บิกคู่ควรกับการได้ย้ายซบทีมระดับแมนยูพร้อมเชื่อมาว่าแข้งวัยสามปีรายนี้จะทำให้ปีศาจแดงนั้นเป็นทีมที่ดีขึ้นได้แน่นอนนะฮะเพราะมองว่าแมนยูนั้นกำลังขาดนักเตะแบบนี้อยู่พอดิบพอดี โดยกันนี้ราฟาเอลฟันเดอร์ฟาสนะผมอดีตกองกลางชาวดัชได้กล่าวมาว่าดอนนี่ฟันเดอร์บิกมิดฟิลด์ของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมสโมสรดังของศึกเอเดวิชีฮอลแลนด์สมควรได้ย้ายไปอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเพราะมองว่าแข้งวัยสามปีรายนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดในช่วงที่ผ่านมา โดยช่วงที่ผ่านมานะผมกระแสข่าวระหว่างฟานเดอร์บีกกับทางแมนยูนั้นรุนแรงที่สุดเลยนะจนถึงขั้นที่ลือกันว่าในอีกไม่กี่วันต่อจากนี้ เขาจะเตรียมรับการตรวจร่างกายแล้วโดยดาวเตะชาวดัชคนนี้ถือเป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของอาแจ็คและก็อยู่กับทีมชุดใหญ่ของทางอาแจ็คมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แล้ว โดยฟานเดอร์ฟาร์ผมเผยว่าตอนนี้นี้สมควรได้ย้ายทีมแบบนี้แล้วนะฮะเขาเล่นให้กับอาแจ็คได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงเวลาที่ผ่านมาและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็กำลังต้องการนักเตะแบบนี้อยู่พอดีพอดีนี่เป็นการย้ายทีมที่ยอดเยี่ยมสำหรับเราชาวดัชเช่นกันเพราะตอนนี้เราทุกคนจะได้ตามเชียร์เขาอย่างเต็มที่นี่เป็นการย้ายทีมที่คู่ควรทุกประการเลยนะนี่นะฮะฟานเดอร์ฟาสคนนี้ก็ได้บอกเลยว่าดอนนี่ฟานเดอร์บิกคนนี้นะฮะก็ถือว่าไม่ธรรมดาจริงคุ้มแล้วนะผมที่เอาเขาเข้ามานะฮะสุดยอดจริงนะครับผมเราข่าวต่อมากันดีกว่าครับ กัปตันทีมเบอร์ สิบเอ็ด เอฟราคืนสนามช่วยทีมสมัครเล่นอังกฤษโดยกันนี้ดีแบ็กซ้ายแมนยูหวนกลับมาสวมซัดกันอีกครั้งนะฮะลงค้าแข้งให้กับทางทีมในลีกสมัครเล่นของอังกฤษนั่นเอง โดยปาทริกเอฟราอดีตแบ็กซ้ายระดับตำนานของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสร้างความประหลาดใจด้วยการกลับลงสนามกันอีกครั้งให้กับเบรดแฮม เอฟ ซี ทีมสมัครเล่นซึ่งอยู่ในลีกระดับ สิบเอ็ด ของอังกฤษนั่นเองนะฮะ โดยอดีตแข้งชาวฝรั่งเศสในวัย สามสิบเก้า ปีรายนี้ซึ่งประกาศแขวนสตั๊ดไปตั้งแต่ปีก่อนแล้วตัดสินใจกลับมาค้าแข้งกันอีกครั้งด้วยการใส่เสื้อหมายเลข สิบเอ็ด พร้อมสวมปลอกแขนกัปตันทีมลงเล่นให้กับเบรดแฮม เอฟ ซี เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา กระนั้นทีมของเขากลับต้องพ่ายแพ้ ในเกมนี้ให้กับคู่แข่งอย่างนอร์ทกรีนวูดยูไนเต็ดไป สองต่อสาม นั่นเอง โดยเขาได้บอกว่าขอบคุณที่ให้ผมลงมาเล่นกับพวกคุณนะมันเป็นวันที่ดีไม่ต้องกังวลไปนะครับกิกซี่ผมจะให้เกียรติเบอร์เสื้อของนายอย่างดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้เอฟราคนนี้ได้โพสต์ผ่านทวิตเตอร์นะฮะพร้อมแซวติดตลกถึงแรงกิกจากการที่เขาเลือกสวมเสื้อเบอร์ สิบเอ็ด เหมือนกับอดีตเพื่อนร่วมทีมแมนยูนั่นเอง ทั้งนี้เอฟราตัดสินใจกลับมาหวนลงสนามกันอีกครั้งเพื่อต้องการเรียกความฟิตของตนเองก่อนจะเตรียมลงฟาดแข้งในเกมการกุศล Soccer East สองพันยี่สิบ ที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดซึ่งตัวเขาจะลงเล่นให้กับทีมรวมดาราโลกนะฮะพบกับทีมรวมดาราอังกฤษในวันที่ หก กันยายนนี้นั่นเองครับโอ้โหนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะเอฟราคนนี้ก็ยังมีแรงเหลือเฟือนะฮะใครบอกว่าเขาแก่เขายังไม่ได้แก่ครับยังลุยต่อได้อีกต่างหากถือว่างานนี้เอฟรานะผมจัดเต็มอย่างแน่นอน เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อย่ารอช้าเหตุผลที่ฟานเดอร์เบกจะเป็นดีลสุดปังของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จากการรายงานของหลายๆสื่อได้ยืนยันมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีโอกาสสูงมากเลยนะที่ได้ตัวดอนนี่ฟานเดอร์เบกกองกลางดาวรุ่งคนเก่งของทางอาแจ็คอัมสเตอร์ดัม โดยก่อนหน้านี้ยูไนเต็ดนั้นก็ได้ตกเป็นข่าวกับกองกลางหลายต่อหลายคนนะฮะโดยเฉพาะกับทางแจ็คกิริชแต่สุดท้ายแล้วนะผมข่าวของทุกคนก็เงียบไปจนมาถึงฟานเดอร์เบกคนนี้ โดยแฟนบอลหลายๆคนนั้นอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักนักเตะวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้มากสักเท่าไหร่นัก หากไม่ค่อยได้ติดตามเอเดวิชีลีกจึงอาจจะเกิดความสงสัยว่าเขามีดียังไงปีศาจแดงถึงต้องการตัวเขาดังที่กองกลางแทบจะล้นทีมอยู่แล้ว โดยตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีกองกลางหลายต่อหลายคนอย่างเช่นบรูโน่ เฟอร์นันเดส พอล ป็อกบา เนมันยา มาติส เฟร็ด รวมถึงคนที่แฟนบอลไม่อยากจะพูดถึงอย่างไอ้แจ้มหาเทพเจสซี่ลินการ์ดและก็อังเดสเปลล่าอีกด้วยนะฮะส่วนในรายของบรูโน่ เฟอร์นันเดสก็น่าจะอยู่ในกองกำลังปีศาจแดงอีกหลายปี หลังจากสามารถพาทีมทำผลงานได้อย่างสุดยอด ตั้งแต่เข้าทีมจนจบอันดับที่สามในพรีเมียร์ลีกอย่างเซอร์ไพรส์เลยทีเดียว แต่กับป็อกบ้านั้นถึงแม้ว่าเขานะฮะดูจะมีความสุขในการเล่นกับบรูโน่ที่เซนส์บอลทันกัน แต่ก็อย่าลืมนะฮะว่าเขามีสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เท่านั้น และไม่มีอะไรมาการันตีได้ว่าเขาจะอยู่กับแมนยูต่อไปหรือไม่ ส่วนมาติสกับเฟร็ดแม้ว่าทั้งคู่จะมีฟอร์มที่คงเส้นคงวาเป็นอย่างมากนะฮะในช่วงหลัง แต่พวกเขาก็ไม่ใช่ตัวประเภททีแมนที่จะเปลี่ยนผลการแข่งขันให้กับทีมได้ โดยเฉพาะกับรายแรกที่ย่างเข้าสู่ปลายอาชีพเขาแล้ว ส่วนลินการ์ดกับเปเรล่านั่นเหรอ อืม ขอไม่พูดถึงกันละกันนะฮะ จากที่กล่าวมา แมนยูนั้นจะได้ใครสักคนมีแววว่าจะสามารถยกระดับเกมให้พวกเขาได้นั้น มันก็จะไม่เป็นอะไรที่น่าลองเลยเหรอครับ มาถึงสไตล์การเล่นนักเตะทีมชาติฮอลแลนด์คนนี้เอง ก็เป็นกองกลางที่จัดจ้านว่าครบเครื่อง เพราะสามารถเล่นในทั้งตัวรับและ box to box มิดฟิลด์ตัวกลาง และก็กลางตัวรุก ส่วนสถิติก็ใช่ว่าย่อยที่ไหนนะฮะ เมื่อฟานเดอร์บีคคนนี้สามารถทำไปถึง สี่สิบเอ็ด ประตูกับอีก สามสิบสี่ แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เกม ให้กับทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม จนได้ติดอันดับที่ ยี่สิบแปด ในการประกาศผลบัลลงดอร์เมื่อปีก่อนอีกด้วย โดยพูดถึงประสบการณ์ฟานเดอร์บีคคนนี้ก็ผ่านมาหมดแล้วนะฮะ ทั้งในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและกับทีมชาติฮอลแลนด์ รวมถึงยังมีประสบการณ์นะครับผมเป็นแชมป์กับทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอีกต่างหาก แม้จะต้องใช้เวลาปรับตัวกันสักหน่อย แต่ด้วยอายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีนี้เอง เขาก็อาจจะมีอนาคตที่น่าสนใจรออยู่อย่างแน่นอนนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้แมนยูนั้นจึงไม่ควรจะลังเลทำทุกอย่างเพื่อคว้าตัวเจ้าหนูรายนี้ ดีกว่ามานั่งเสียใจภายหลังเมื่อเห็นเขาประสบความสำเร็จกับทีมอย่างบาร์เซโลนาหรือทีมอื่นๆในพรีเมียร์ลีกนั่นเองอ่านะผมเป็นว่างานนี้ดีลของฟานเดอร์บีคคนนี้ก็เหลือแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ ยังไงก็ต้องจบให้ได้อย่างแน่นอนครับ ไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้ว นอกจากจะคำว่าจบอย่างเดียวนะฮะ สู้ต่อไปครับแมนยูของเรา วันนี้ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้านะครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะติดตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ